เมื่อวันที่ 22 พฤศจิกายนที่ผ่านมาที่สหกรณ์เกษตรวันวันวันจำกัดตำบลนาบัวอำเภอเมืองสุรินทร์ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานเปิดงานถ่ายทอดเทคโนโลยี ในโครงการยกระดับคุณภาพข้าวหอมมะลิไทย ข้าวอินทรีย์อีสานล้านไร่ และโครงการวันวันวันรับซื้อข้าวเพื่อชาวนาราคาเป็นธรรม ซึ่งมีเป้าหมายช่วยยกระดับคุณภาพผลผลิต เพิ่มศักยภาพการแข่งขัน และสร้างระบบตลาดที่เป็นธรรมต่อเกษตรกรค่ะ ภายในงานมีการถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านการผลิตข้าวครบวงจร ตั้งแต่การเลือกใช้พันธุ์ข้าวที่เหมาะสม การผลิตและตรวจสอบคุณภาพเมล็ดพันธุ์ การอารักขาพืช ไปจนถึงการใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ เช่น เครื่องปักดำโดรนเกษตร และเทคโนโลยีหลังการเก็บเกี่ยว รวมถึงการแปรรูปผลิตภัณฑ์เพื่อเพิ่มมูลค่า โดยมีเป้าหมายเพื่อสร้างเครือข่ายระหว่างเกษตรกร นักวิชาการและผู้ประกอบการ โดยมีผู้เข้าร่วมกว่า 1,200 คน รองนายกรัฐมนตรีได้มอบโฉนดที่ดินทำกินปัจจัยการผลิตเมล็ดพันธุ์พืชและข้าวรวมกว่า 2,300 ตัน รวมทั้งมอบชีวภัณฑ์ปัจจัยด้านปศุสัตว์เช่น เวชภัณฑ์และไข่ไก่ 5,000 ฟอง พันธุ์ปลากินพืช รวมถึงเงินอุดหนุนให้แก่กลุ่มชุมชนประมงและองค์กรเกษตรกร นอกจากนี้ยังมีการช่วยเหลือด้านการจัดการหนี้ให้เกษตรกรกว่า 6.7 ล้านบาท และในช่วงท้ายของงานรองนายกรัฐมนตรีได้ร่วมเปิดโครงการรับซื้อข้าวเพื่อชาวนาในราคายุติธรรม ร่วมชั่งข้าวเปลือก และมอบเงินให้ผู้ที่มาขายข้าว พร้อมเยี่ยมชมกิจกรรมและนิทรรศการต่างๆ ที่จัดขึ้น เพื่อสนับสนุนและยกระดับภาคการเกษตรของจังหวัดสุรินทร์อย่างยั่งยืนค่ะ